โอ๊ต ปราโมทย์ร้องเสียงหลง ลือกันเวอร์ ยังไม่มีข่าวดีอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ทำงานหนักมาก อยู่ๆก็มีข่าวลือว่านักร้องหนุ่มอารมณ์ดี โอ๊ต ปราโมทย์ ปาทาน เตรียมที่จะแต่งงานแล้ว เมื่อเจอนักร้องหนุ่มในงานเปิดรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่องอาตมาฟ้าผ่าที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีแพลผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่าเตรียมจะสละโสดจริงไหม เจ้าตัวถึงกับร้องเสียงหลงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่แต่งอะไรทั้งนั้น ข่าวลือเวอร์ไม่มียังไม่ได้แต่งงานทำงานทุกวันเลย ยังไม่มี plan ครับ งานผมหนักมากเลย ที่บอกว่าไม่มีไม่ใช่ไม่อยากแต่ง อยากแต่งงานเหมือนกัน แต่ไม่เอกใช่ตอนนี้ เพราะว่าต้องทำงานก่อน ตอนนี้ออฟฟิศกำลังย้าย เราเติบโตขึ้น ตอนนี้วุ่นวายกับออฟฟิศมาก ต้องไปตรวจออฟฟิศทุกวัน ซื้อของเข้าออฟฟิศทุกวันวุ่นกับงานเลยยังไม่ได้โฟกัสเรื่องงานแต่ง ใช่ครับ เติมหวานให้คนรักเรายังไง ไม่ค่อยมีเวลาเลย เอาจริงๆเจอกันน้อย ผมต้องทำงาน หลายคนเห็นตารางงานจะบอกว่างานเยอะจังเลย มีงานทุกวัน แต่จริงๆแล้วในวันหนึ่ง ผมยังมีงานอย่างอื่นอีก ที่เป็นงานบริหาร ต้องเซ็นเอกสาร ตรวจรายการ ดูแลบริษัทอีก3-4 บริษัท งานร้องเพลงตอนกลางคืนก็ต้องร้อง คอนเสิร์ตก็ต้องทำ ซิงเกิลใหม่ก็ต้องเขียนโอย ผมเดินเข้าบ้าน มีพนักงานรอผมไม่ต่ำกว่า 8 คน เห็นเราปุ๊บก็บอกว่าพี่คะ เซ็นเอกสารนี้หน่อยค่ะ รายการนี้เอาไงดีคะ พี่คะสคริปต์รายการนี้ดูหรือยัง พี่คะสตูนี้ได้หรือยังคะ พี่คะไฟตรงนี้ดับอีกแล้ว คือมันวุ่นวายสุดๆ คือจะไปถึงต่อตรงนั้นได้ ต้องพร้อมจริงๆ เราไม่อยากเอาคนอื่นมาอยู่กับเรา แล้วทำให้เขาเดือดร้อน ต้องค่อยๆ ปรับกันไปทำงานเยอะมันมีผลกับความรักของเราไหม เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าชีวิตเราเป็นแบบนี้ ตอนที่เราเริ่มคุย เริ่มรู้จักเราก็เป็นแบบนี้ เราไม่เคยเปลี่ยน เวลาว่างเรามีแค่ไหน เราจะเว้นไว้ให้บ้าง เราไม่เคยมีช่วงโปรโมชั่นว่าต้องตื่น 6 นาฬิกาโมงเช้า เราตื่นนอกปกติ ถ้าเข้าใจแล้วไปแบบนี้เรื่อยๆมันโอเค เราอยากที่จะสร้างรากฐานตัวเองให้มั่นคงก่อน ใช่ครับ เพราะว่าบริษัทก็โตขึ้นเยอะ จนเราไม่คิดว่ามันจะโตขึ้นขนาดนี้แผนของเราอีก3-5 ปีข้างหน้าเรามองภาพใหญ่ ถ้ามันถึงจุดนั้นแล้วเขายังอยู่ด้วยก็แสดงว่าเขาไปกับเราได้ตลอดรอดฝั่ง ผมทำงานเยอะมากจริงๆพ่อมอยอัพให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตผมทำงานหนักมาก แต่ผมไม่เคยไปเรียกร้องเขา ผมก็ทำของผมไป แล้วถ้ามันอยู่ด้วยกันแบบนี้ไป เข้าใจ พอถึงเวลาที่มันโอเค เราโอเคอยู่แล้ว เพราะว่าทุกอย่างที่เราสร้าง วันหนึ่งเขามาแต่งงานกับเรา เขาคือคนที่จะได้ส่วนแบ่งทั้งหมดจากสิ่งที่เราสร้างมา เขาควรที่จะภูมิใจด้วยซ้ำว่าเราสร้างสิ่งเหล่านี้มา แล้วเราก็ดูแลครอบครัวได้ โดยที่เขาก็อยู่สบาย ลูกเราก็อยู่สบายมันก็โอเค